สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับการสรุปประมวลกันองค์ความรู้นะครับเนาะหนังสือชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ How to Inspire Students นะครับวันนี้เรามาถึงเรื่องที่ 4 แล้วนะครับใน หนังสือนะครับอยู่ที่หน้า 101 นะ หนังสือในตอนนี้เนี่ยชื่อว่าถ้ารุ่นพี่ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ประสบการณ์หรือว่าอีกหนึ่งบทเรียนนะครับที่หนังสือได้เล่าและถ่ายทอดให้เราได้อ่านกันนะครับเกี่ยวกับการสอนให้โดนใจผู้เรียนหรือว่าการสอนแบบสร้างแรงบันดาลใจนะครับ หลังจากที่ได้อ่านไปแล้วนะครับในเรื่องที่4นะครับผมก็รู้สึกว่า ในปัจจุบันนะครับเนาะผมเห็นด้วยกับประโยคนึงที่อยู่ในบทนี้นะครับคือโลกหมุนเร็วจนบางครั้งครูตามไม่ทัน นะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างเห็นด้วยเลยนะครับเนื่องจากในปัจจุบันนะครับตัวผมเองก็ได้ทำการสอนมาแล้วประมาณ2ปีนะครับเนาะการสอนในสมัยนี้กับการสอนในสมัย ที่ผมเป็นนักเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ ผู้เรียนหรือว่านักเรียนเนี่ยก็มีธรรมชาติที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วย สภาพสังคมหรือสภาพโลกที่เปลี่ยนไปนะครับเนาะสภาพของโลกาภิวัตน์โลกที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับทำให้สภาพสังคมเราเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับอย่างเหตุการณ์ที่ปรากฏในหนังสือนะครับเนาะที่มี นักศึกษานะครับนามสมมุติ A แล้วก็นักศึกษานามสมมุติ B เนี่ยนะครับเนาะ ได้มีเหตุการณ์ที่เรียกว่า มีพฤติกรรมที่ จะใช้คำว่าไม่เหมาะสมก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นต้องใช้คำว่า ยังไม่รับการขัดเกลาแล้วกันนะครับเป็นพฤติกรรมที่ยังไม่รับการขัดเกลาหรือว่าไม่ได้อธิบายโดยเจ้าตัวเองนะครับเนาะก็คือ นักศึกษา A นะครับเนาะเมื่อถึงวันที่จะต้อง ทำการนำเสนอหรือว่าคุยเรื่องงานกันเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อได้หรือว่าเวลาต้องส่งงานนะครับเนาะแม้ว่าจะติดต่อผ่านเพื่อนเขาไปคือนักศึกษา B แล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเนาะเราก็จะได้เห็นแนวทางการแก้ไขปัญหาของอาจารย์อภิชานะครับจาก เรื่องราวเหล่านี้นะครับก็ได้เห็นว่าอาจารย์อภิชาเนี่ยได้ทำการแก้ไขด้วยการ ออกจากไลน์กรุ๊ปนะครับเนาะที่คาดว่าน่าจะมีกรุ๊ปเนี่ยจะเป็นของที่มีนักศึกษา A และนักศึกษา B อยู่นะครับเนาะ ซึ่งนั่นก็การกระทำนั้นนะครับก็ทำให้นักศึกษา A และนักศึกษา B นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนาะนะครับตระหนักรู้ว่า เราพฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับมีข้อผิดพลาดหรือว่าบกพร่องประการใดหรือเปล่าเนาะทำให้อาจารย์เขาเนี่ย ได้ ทำเรียกว่า ทำการออกจากไลน์กรุ๊ปไปเนาะนะครับก็สิ่งนี้นะครับเนาะใน บทเรียนเนี่ยอาจารย์ได้เขียนอธิบายไว้แล้วว่าจริงๆไม่ได้มี ข้อข้องใจหรือว่าติดใจอะไรกับพฤติกรรมของนักเรียนนะครับเพียงแต่ว่าต้องการให้นักเรียนได้ตระหนักรู้นะครับถึงสิ่งพฤติกรรมของตนเองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เราได้เรียนรู้จากบทความนี้นะครับที่เราได้อ่านกันไปนะครับก็คือ บางอย่างนะครับเนาะการเรียนรู้เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ว่าเราสอนแต่ทักษะความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยเราต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับเราตามทฤษฎีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับที่ทำให้เห็นว่าการเรียนรู้เนี่ยนะครับเราจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยนะครับ หลังจากที่นักศึกษา A และ B เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นในแนวทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับเนาะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างครูแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับซึ่งพอความสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเนาะผลงานหรือว่าการเรียนรู้ที่ออกมาเนี่ยนะครับที่ผมได้อ่านไปเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่าพัฒนาขึ้นเนาะอย่างก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับอะไรที่เคยทำไม่ได้นะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าอะไรที่ยากเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ มีการจัดการความรู้หรือว่าจัดการงานของตนเองเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะจากการที่เราได้ลองดู การนำเสนองานวิจัยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของนักศึกษาปณิดานะครับหรือว่านักศึกษาสุทธิดานั่นเองนะครับเนาะทั้งสองคนนี้ก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับเนาะไม่น่าเชื่อว่า จากเหตุการณ์นะครับเนาะที่มีนักศึกษาสองคนที่อาจจะทำพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมนะครับหรืออะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในแนวทางที่ดีขึ้นได้นะครับเนาะจากการให้คำแนะนำของอาจารย์พิชาแล้วก็การ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้โดยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั่นเองนะครับเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะครับเนาะนักศึกษา A และนักศึกษา B เนี่ยก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับเนาะรุ่นต่อมานะครับที่ให้บอกว่าถ้าพี่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำไมน้องจะทำไม่ได้หรือว่าถ้าพี่ทำได้น้องก็ต้องทำได้เช่นกันนะครับเนาะ เป็นการเอาประสบการณ์ของนักศึกษา A และนักศึกษา B เนี่ยนะครับเนาะทำให้รุ่นน้องนะครับหรือว่านักศึกษา คนอื่นๆเนี่ยนะครับได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตามไปด้วยนะครับมีมุมมองที่ดีต่อรายวิชาหรือว่าต่ออาจารย์ที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือการสรุปประมวลกันองค์ความรู้ในบทที่ในเรื่องที่4นะครับ โอเคครับสวัสดีนะครับเนาะ เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับเนาะในหนังสือ How to Inspire Students นะครับเนาะในเรื่องที่5นะเป็นเรื่องเล่าเรื่องที่5ก็ว่าได้หรือเป็นการแชร์ประสบการณ์เรื่องที่5แล้ว นะครับ หลังจากที่ได้อ่านนะครับเนาะผมสังเกตตัวเองหลายครั้งแล้วนะครับว่าเวลาผมอ่านเรื่องราวตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องที่1เรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่4จนมาถึงเรื่องนี้นะครับเนาะ ผมพยายาม มองกลับไปนะครับกับตัวเองว่า ประสบการณ์แบบนี้ที่เราเคยเจอในหนังสือเนี่ยเคยเจอกับตัวเองไหมเราเคยเจอหรือเปล่า แล้วเราทำ มันได้หรือว่าแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับได้ดีเหมือนกับในหนังสือหรือเปล่า นะครับบางอันเราก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนคิดให้เราเห็นว่า เราก็ยังเป็นครูที่มีความผิดพลาดอยู่เสมอนะครับเนาะยังมีข้อบกพร่องที่ทำให้เราจะต้องแก้ไขอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจกับนักเรียนมากนักนะครับโดยความที่ ภาระงานก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะแต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นข้ออ้างมากกว่าที่เราจะไม่สนใจนักเรียนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้นะครับเนาะตั้งแต่เรื่องที่1 2 3 4 5แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นครูจริงๆนะครับเนาะมันมากกว่าแค่การสอนนะครับมันต้อง ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ได้นะครับเนาะหรือว่า เป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นเขาจะต้องมีทักษะชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยของเรื่องที่5ในบทนี้นะครับเนาะจะเป็น บทท้ายเป็นหน้าท้ายๆแล้วของบทที่5นะครับเนาะเป็นสิ่งที่พี่ตะวันหรือว่านักศึกษาเอ็นเขาเขียนไว้นะครับว่าขออนุญาตอ่านยกคำพูดเข้ามาแล้วกันนะครับ สำหรับผมนะครับ Imteac Model คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมของคำว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเป็นวิธีที่จะพิสูจน์ว่าคุณมีจิตวิญญาณความเป็นครูมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นวิธีที่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าที่คุณมาเป็นครูคุณทำเพื่อเด็กหรือทำเพื่อใครนะครับเพราะการสอนโดยใช้รูปแบบนี้ต้องเหนื่อยและลงทุนกับมันมากไปอีกหลายเท่าตัวนะครับคุณต้องเสียสละหลายอย่างมากลงทุนลงแรงเพื่อความสุขของเด็กๆซึ่งจะเป็นสิ่งตอบแทนนะครับก็คือรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กๆไม่ใช่รอยน้ำมือของผู้บริหารนะครับถ้าคุณไม่เป็นครูจริงๆแล้วก็อาจจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าแต่หากใจคุณมีความเป็นครูอย่างแรงกล้าคุณจะพบว่ามันคือความสุขที่คุณตามหามาเกือบทั้งชีวิตนะครับโอเคหลังจากที่ผมอ่านประโยคนี้แล้วผมคิดก่อนเลยว่า คิดถึงตัวเองก่อนว่า ผมเนี่ย ไม่ต้องเอาแต่ Imteac Model ก็ได้นะครับผมเนี่ยเคยลงทุนให้เด็กขนาดนี้ไหมต้องถามงี้ก่อนนะครับผมมีจิตวิญญาณของความเป็นครูมากมายขนาดนี้ไหมนะครับ เท่าที่เรื่องที่ได้อ่านมาเนี่ยทุกคนดูมีความ เรียกว่ามีจิตวิญญาณความเป็นครูสูงมากนะครับซึ่งผมชื่นชมทั้ง ทุกคนที่ผ่านมาพี่ๆทุกคนที่ผ่านมาที่ได้อ่านมานะครับเขาอาจจะอายุเท่าผมก็ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจในแนวเนาะที่อ่านมานะครับอ่ะ ผมชื่นชมว่าเขาทุกคนเนี่ยมีความเป็น ครูสูงมากแล้วก็อาจารย์ในวิชาที่สามารถสอนนักเรียนที่มีลักษณะเหล่านี้ให้มีความเป็นครูสูงมากเนี่ยผมชื่นชมนะครับขออนุญาตชื่นชมจากใจเลยนะครับทีนี้ผมลองย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับผมก็คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความเป็นครูสักเท่าไหร่นี่นะครับเพราะผมไม่ได้ลงทุนลงแรงกับ ความสุขของนักเรียนมากนักนะครับวิธีการสอนของผมเนี่ยนะครับจากที่ผ่านๆมานะครับผมก็สอนโดยเน้นความรู้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้ เห็นถึงความ สบายใจของเด็กหรือว่า เรียกว่ายังไงดีล่ะนะครับอาจจะไม่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมนะครับซึ่งพอเรามองย้อนมาที่ตัวเองนะเรารู้สึกว่า ทำไมเราถึง คิดเรื่องแบบนี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ นะครับเป็นเรื่องที่เราพลาดไป นะครับ แต่ว่าพอเราได้ อ่าน เรื่องราวทั้ง5เรื่องนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการจุดไฟ เล็กๆในตัวเรานะครับไม่ว่าไฟนั้นมันเคยมอดไปแล้วหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น มันอาจจะไม่ได้โชติช่วงชัชวาลนะครับแต่มันก็เพิ่มขึ้น นะครับทำให้เราเนี่ยอยากให้เด็กเนี่ยได้มีความสุขในการเรียนรู้นะครับได้เหนื่อยเพื่อคนอื่นนะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง นะครับ อย่างที่ คนในบทความนี้ได้ทำมาแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดว่าเขาทำอันนู้นอันนี้เยอะนะครับแต่พูดสรุปโดยรวมนะครับว่าสิ่งที่พวกพี่ๆเขาทำหรือว่าน้องๆเขาทำเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีความเป็นครูนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้จริงๆนะครับอย่างน้อยๆเลยเนี่ยนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมได้ นะครับอาจจะไม่รู้ว่าเด็กทุกคนที่เขาสอนอาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้ไหมอันนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับแต่น้อยๆเนี่ยเรื่องราวของพวกเขานะครับก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้เช่นกัน นะครับ ผมก็จะเอาวิธีการที่ เขาเนี่ยนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยที่ได้ทำไปเนาะเอาลองมาปรับใช้กับ การสอนของตัวเองนะครับเนาะแล้วก็หวังว่าในวันหนึ่งนะครับผมอาจจะกลายเป็นครูที่มีความเป็นครูอย่างแรงกล้าแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแบบนี้ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จบบทที่5หรือไม่ใช่จบบทที่5จบเรื่องที่5นะครับ สวัสดีครับอันนี้เราก็มาถึงเรื่องใหม่แล้วนะครับ คือเรื่อง how to inspire student การสอนทักษะชีวิตผ่านวิชานวัตกรรมด้วย Imteac Model นะครับ บทเรียนนี้นะครับเนาะก็ เป็น เรียกว่าเป็นเหมือน การบอกวิธีสอนนะครับด้วย Imteac Model ในเวอร์ชั่นที่ advance ขึ้นนะครับจากเนื้อหาที่เราสามารถใช้ได้กับเด็กประถมเด็กมัธยมนะครับเด็กมหาลัยนะครับเนาะอันนี้พัฒนาและก้าวหน้าก้าวข้าม <laughs> ความ เรียกว่าความคิดไปเลยนะครับก็คือการสอนในวิชานวัตกรรม นะครับตอนแรกเนี่ยที่อ่านมาเนาะก็จะเป็นมุมมองของผู้เรียนใช่ไหมครับมุมมองของผู้เรียนเนี่ยผมอ่านแล้วก็ เรียกว่าก็จะคล้ายๆกับ เรื่องราวที่เล่ามาหรือว่าเรื่องราวที่เราเนี่ยได้ประสบเจอเองก็คือการใช้ Imteac Model ในการสอนนะครับหรือว่าเป็น เรียกว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทสะท้อนคิดจาก พี่ๆน้องๆนะครับที่เคยเรียนด้วย Imteac Model มานะครับแต่ว่าเรียนในวิชานวัตกรรมนะครับ พี่ๆน้องๆเขาจะสรุปมาว่าเริ่มต้นด้วยการมีสื่อ นะครับเนาะมีการกระตุ้นผู้เรียนนะครับสร้างแรงบันดาลใจก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราเคยได้รับประสบการณ์มาแล้วหรือว่าเราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องที่ น่าตกใจหรือว่าเรื่องราวที่ประหลาดใจสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากๆนะครับคือ เรียกว่าเป็นบทต่อจากนั้นนะครับคือบทในของ how to จากผู้สอนนะครับการสอนทักษะชีวิตผ่านวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอนในระดับประถมศึกษาโดยใช้ Imteac Model นะครับ ตอนแรกอ่านมาแล้ว นี่มันแผนการสอนนี่นะ ใช่ครับมันคือแผนการสอนนะครับซึ่งอาจารย์อภิชาเนี่ยได้ใส่มาให้หมดเลยว่าในแต่ละสัปน่าจะเป็นแต่ละสัปดาห์นะถ้าผมคาดเดาไม่ผิดนะครับเนาะหรือว่าเอาเป็นแต่ละคาบนะครับ ว่ามีหัวข้อเขาจะสอนเรื่องอะไรและหัวข้อนั้นเนี่ยใช้ Imteac Model ในทุกหัวข้อ ผม อึ้งไปเลยนะครับหลังจากที่ได้อ่านแล้วนะครับรู้สึก ประทับใจมากนะครับว่าเฮ้ย Imteac Model เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกคาบทุกเนื้อหาเลยเหรอนะครับหลังจากที่ตกตะลึงอยู่พักหนึ่งนะครับก็ตระหนักได้ว่า เราเนี่ยก็โดนสอนด้วย Imteac Model อยู่เหมือนกันนี่นะ ใช่นะครับแล้วก็เป็นวิชาที่ ดูเหมือนจะไม่น่าจะสอนได้ด้วยก็คือวิชา การพัฒนาเอกสารหลักสูตรและแหล่งการเรียนรู้ นะครับหนักกว่าวิชานวัตกรรมอีกนะครับเราก็โดนสอนด้วยอันนี้อยู่นี่นะทำไมเราถึงตกใจกับเรื่องแบบนี้แปลว่าในคลาสเรียนเราอาจจะคิดไม่ถึงหรือเปล่าว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับ นะครับแต่หลังจากที่ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยประทับใจมากนะครับประทับใจพอสมควรโดยเฉพาะการฝึกปฏิบัติบูรณาการกับการทำโครงงาน นะครับ โครงงานในความคิดผมมันคือ เหตุผลอ่ะมันคือขั้นตอนอ่ะนะมันคือแบบนี่นะนี่นะ1 2 3 4 5ต้องเป็นไปตาม step แบบนี้นะเป็นวิจัยย่อมๆเลยนะครับแต่อาจารย์ก็ใส่ Imteac Model ได้ Imteac Model ในโครงงาน ไม่ใช่โครงงานปกติด้วยนะเป็นการสอนในโครงงานอีกต่างหากนะครับการสอนคนให้ทำโครงงานนะครับให้คนเกิดแรงบันดาลใจในการทำโครงงานนะครับมหัศจรรย์มากนะครับปกติโครงงานเราต้อง based on ปัญหานะครับอันนี้นอกจากจะ based on ปัญหาแล้วยังเพิ่มแรงบันดาลใจให้คนอยากทำโครงงานได้ด้วยเหมือนอารมณ์แบบวิจัยครับ ถ้าเราพูดถึงวิจัยหลายคนก็จะคิดถึงว่าโอ้วิจัยวิจัยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแบบไม่ถูกกับคำว่าวิจัยนะครับเป็นเหมือน คำหลอกหลอนนะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็ใช้ IMTEAC Model เนี่ยเปลี่ยนมโนทัศน์หรือว่ามโนคติเกี่ยวกับ การทำโครงงานการทำวิจัยเนี่ยให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับซึ่งดูจากที่ประสบการณ์ที่ผู้เรียน เล่ามาใน part แรกของบทนี้นะครับเนาะก็เห็นได้ว่าผู้เรียนดู happy มากเลย happy กับการเรียนวิชานี้สุดๆไปเลยนะครับทั้งที่มันคือวิชานวัตกรรมเลยนะเป็นวิชาที่ มันต้อง ใช้สมองใช้ความเครียดนะแต่ผู้เรียนดูไม่เครียดเลย นะครับนะครับซึ่งเราก็ได้ลองมาย้อนกลับดูวิชาตัวเองแล้ววิชา พัฒนาเอกสารหลักสูตรและแหล่งการเรียนรู้วิชาเราก็ดูเครียดเหมือนกันนะนะครับเราต้องพัฒนาทั้งหลักสูตรแล้วก็แหล่งการเรียนรู้เลยนะแต่เราก็ไม่ค่อยเครียดเนาะในวิชานี้ นะครับแสดงว่า IMTEAC Model เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้กับทุกวิชาเลยนะครับ พี่กันวราที่ใช้กับวิชาพันธุกรรมว่าน่าตกใจแล้วนะครับอันนี้ก็น่าตกใจกว่านะครับและที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นก็คือทำไมผมไม่ค่อยรู้สึกถึงไม่รู้สึกเกี่ยวกับ นะครับใน วิชาที่เราเรียนอยู่นั่นเอง นะครับเนาะจะเห็นได้ว่าการเรียนการสอนด้วย IMTEAC Model นี้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกรายวิชาเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วเราเนี่ยคือที่อาจจะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของ IMTEAC Model คือพูดไปเยอะมากแล้วนะครับในบทก่อนๆแล้วก็เล่มก่อนๆนะครับเนาะแต่นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มองสะท้อนคิดมาดูตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราเอา IMTEAC Model ไปใช้กับ วิชาการสอนของเราแม้ว่ามันจะเป็นวิชาที่ดูไม่น่าใช้ได้เลยอะไรเงี้ยก็สามารถอาจจะทำได้ดีเหมือนกันในเหมือนในบทเรียนนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับนะครับอันนี้เราก็มาถึง เรื่องที่2นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น อารมณ์เหมือนบทที่4นะครับใน คลิปนี้นะครับเนาะก็คือ จากบทเรียนสู่โจทย์ที่ท้าทายนะครับการสอนทักษะชีวิตผ่านวิชาการถอนทักษะชีวิตผ่านเรื่องราวหรือว่า story อ่ะโอเคนะครับในบทนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็น เรียกว่าเรื่องเล่านะครับเนาะ อีกมุมมองหนึ่งนะครับอีกวิชาหนึ่งก็ได้ว่าได้นะครับก็คือเป็นวิชาการจัดนิทรรศการทางการศึกษา นะครับซึ่งก็มีพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยนะครับอยากนำ IMTEAC Model นะไปจัดนิทรรศการทางการศึกษา นะครับนะครับก็เลยพยายามนะครับน่าจะเป็นพี่เขาอาจจะประทับใจในไม่ใช่อาจจะพี่เขาประทับใจใน เรียกว่าการสอนในแบบ IMTEAC Model นะครับเขาอยากเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเผยแพร่หรือว่าทำนิทรรศการมากๆเขาก็พยายามตะล่อมเพื่อนๆนะครับที่เป็นกลุ่มเดียวกับเขานะครับแต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้รู้จัก IMTEAC Model เยอะนะครับเนาะ แต่ก็ใช้วิธีการ Imteac Model เนี่ยตะล่อมเพื่อนมาจนได้นะครับแล้วก็ไปขออาจารย์อภิชาให้อาจารย์อภิชาเป็นที่ปรึกษานะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นที่ปรึกษานะครับซึ่งอาจารย์ก็ยินดีให้เนาะ นะครับโอเคทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนาะเราก็ได้เรียนรู้เลยนะครับเนาะนะครับได้เรียนรู้จากมุมของทางนักเรียนแล้วก็มุมของ คนที่เป็นอาจารย์นะคืออาจารย์อภิชาด้วยนะครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นนะครับก็คือตั้งแต่บทแรกๆเนาะนะครับ ก็คือนักศึกษาเนี่ยพยายามหาคำตอบว่าทำยังไงให้บอร์ดเราน่าสนใจ นะครับน่าสนใจต้องเป็นยังไง นะครับเนาะนักศึกษาใช้เวลากับการคิดเรื่องนี้อยู่นานมากนะครับโดยที่อาจารย์อภิชาเนี่ยก็พยายาม ถามมาเป็นการถามตะล่อมให้ ตัวนักศึกษาคิดได้เอง นะครับเนาะซึ่งถามว่าผมโดนไหมในคลาสเรียนโดนเช่นกันนะครับเนาะกว่าจะตอบได้หนึ่งคำถามกินเวลาไปประมาณ15นาทีนะครับเนาะอาจารย์จะไม่ยอมเฉลยเด็ดขาดไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับเนาะอาจจะมีคำใบ้เล็กๆนะครับเนาะให้เราได้ กระตุ้นหรือว่าได้เราคิดเองนะครับเนาะด้วยคำตอบแล้วเนี่ยนะครับเราสรุปคำตอบเลยก็คือมันก็คือการที่ทำให้บอร์ดมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชม นะครับเนาะเป็น interactive ที่ผมได้เรียนมาวันนี้พอดีเลยด้วยนะครับเนาะก็คือการทำสื่อหรือว่าการทำบอร์ดนิทรรศการนะทำให้มันมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมนะครับมันจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมันเป็นสิ่งรู้สึกเป็นสิ่งที่ เข้าถึงได้และน่าเรียนรู้นะครับนะครับอาจารย์ชายอยากได้คำตอบประมาณนี้นะครับแต่ว่าพี่เขาเนี่ยก็ไป โอ้โหไปดูคลิปพี่ปาไปดูคลิปคนนู้นคนนี้นะครับเนาะพยายามทำให้ได้นะครับแต่สุดท้ายก็ทำได้จริงๆนะครับเนาะสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยนะครับเนาะ อาจารย์เป็นคนที่ เรียกว่า อึดพอสมควรนะครับเนาะมีความอดทนมากอยู่นะครับอาจารย์อภิชานะวันนี้ชื่นชม นะครับเพราะว่าถ้าเป็นผมผมอาจจะไม่อดทนรอคำตอบมาเรียนนานขนาดนี้นะครับว่าจะบอกว่าทำแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าการทำแบบนั้นก็มีข้อเสียเนาะนะมันทำให้ ผู้เรียนอาจจะไม่ได้เกิด การคิด อย่างลึกซึ้งนะครับไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั่นเอง นะทีนี้นะครับพอมาได้อ่าน มุมมองของผู้สอนหรือว่ามุมมองของอาจารย์วิชานะครับก็ตรงกับสิ่งที่ผมคิดในตอนแรกเลยนะครับเนาะก็คืออาจารย์เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าผู้เรียนที่แซบซ่าคือโจทย์ที่ท้าทายนะครับเนาะเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือการไม่ได้บอกคำตอบผู้เรียนโดยตรงนะครับพยายามตะล่อมให้ ผู้เรียนเนี่ยคิดได้เองเนี่ยนะมันเหนื่อยนะครับซึ่งจริงนะครับผมเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยจริงๆนะผมทำได้แป๊บเดียวก็เลิกนะครับแต่ว่าอาจารย์พิชาใช้ความอดทนเยอะพอสมควร นะครับต้องยอมรับว่าอาจารย์พิชาอึดมากนะครับเนาะอึดในแง่ของอาจจะไม่ใช่ร่างกายครับอาจจะเป็นแง่ของจิตใจซึ่งจิตใจมันจะส่งผลต่อร่างกายในเวลาต่อมานะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย นะครับเริ่มอ่อนล้านะอาจารย์ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะหลังจากที่สอนมานานๆแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับยิ่งสอนพวกผมเองนะหรือว่าสอนนักศึกษาหลายๆชั้นนี่ก็จะ เหน็ดเหนื่อยพอสมควร นะครับซึ่งทำให้เรารู้ว่าอาจารย์นี่รับจ็อบเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์พิชานี่รับจ็อบเยอะพอสมควรนะครับ โอเคทีนี้นะครับเนาะ หลังจากที่อาจารย์เนี่ยได้แนะนำพี่ๆเขาไปแล้วพี่ๆเขาก็สามารถนำ สิ่งที่แนะนำนะครับเนาะ ต้องบอกใช้ว่าใช้แค่คำว่าแนะนำอาจารย์ไม่ได้บอกอะไรเยอะนะครับพี่เขาสามารถคิดได้เองนะครับจากการแนะนำของอาจารย์อภิชานะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ภาคภูมิใจนะครับอันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือการเป็นครูเนาะเหมือนที่ พี่ตะวันพูดใช่ไหมนะครับว่าการเป็นครูมันต้องใช้ความอดทนนะครับมันต้องใช้ใจพอสมควรนะครับนะครับซึ่งอาจารย์พิชาเนี่ยก็หลังจากอ่านอันนี้แล้วเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็สามารถคิดเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะนะครับที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าเกิดแรงบันดาลใจกับผู้เรียนนั่นเองนะครับ สวัสดีครับนะครับอันนี้ก็เป็นบทส่งท้ายแล้วนะครับสำหรับหนังสือชุด How to Inspire Students นะครับการสอนทักษะชีวิตผู้เรียนเล่มหนึ่ง นะครับเป็นบทส่งท้ายจากใจผู้เขียนนะครับ โอเคนะครับเนาะอาจารย์เนี่ยนะก็ได้ ในบทนี้นะครับก็ได้เขียนเกี่ยวกับ การย้อนรอยหนังสือนะครับชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจตั้งแต่เล่มแรกจนถึงปัจจุบัน นะครับผมก็ได้อ่านก่อนเลยว่ามันมีเล่มอะไรบ้างนะครับก็จะมีเล่มการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียนนะครับ การหนังสือทักษะชีวิตหนังสือจัดอบรม อย่างไรให้โดนใจนะครับซึ่ง3เล่มนี้ผมไม่ได้อ่านนะครับเนาะอาจารย์ไม่ได้มอบหมายให้อ่านนะครับเนาะ หนังสือที่ได้อ่านก็จะมีหนังสือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ตอนตะลุยด่านมหาสนุกนะครับเนาะอันนี้นะครับแล้วก็ หนังสือ How to Inspire Students ก็คือหนังสือเล่มนี้แหละนะครับเล่มที่1แต่เล่มที่2ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันแสดงว่ามี2เล่มนะครับเนาะจากที่ได้อ่านมานะครับซึ่ง โดยสรุปแล้วจาก เรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์ได้สรุปมานะครับเนาะ ก็จะวนกลับมาที่คำถามแรกเหมือนที่เราได้เรียนรู้ไปทั้งหมดนะครับก็คือจัดกิจกรรมอย่างไรให้โดนใจผู้เรียน นะครับก็คือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แต่ความรู้เพียงอย่างเดียวเนาะนะครับการจัดกิจกรรมให้โดนใจเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นการทำให้ผู้เรียนเนี่ย สะท้อนความคิดนะครับสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจ นะฮะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เนื้อหาเพียงอย่างเดียวนะ นะครับแต่มันจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับหรือสร้างเจตคติทัศนคติต่างๆให้ดีขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียนนะครับหนังสือทักษะชีวิตหรือหนังสือจัดอบรมอย่างไรให้โดนใจนะครับหนังสือเหล่านี้แม้ว่าผมจะไม่เคยอ่านนะครับเนาะแต่ได้ อ่านจากเรื่องย่อของอาจารย์แล้วนะครับเนาะก็ยังเป็นหนังสือที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี นะครับ ทีนี้นะครับ โดยสรุปแล้วหลังจากที่ได้อ่านหนังสือมาอาจจะแค่2เล่มนะครับเนาะเป็นระยะเวลาที่ไม่นานนะครับแต่ผมก็รู้สึกเลยว่าการอ่านหนังสือแค่2เล่มนี้นะครับก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าสร้างเจตคติดีๆได้นำความคิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเนาะจากที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดลงมาในหนังสือนะครับซึ่งตอนแรกผมยอมรับเลยว่าผมอ่านหนังสือครั้งนี้อ่านหนังสือแบบแนวเนี้ยแล้วไม่เข้าใจ นะครับว่าเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ เราส่วนใหญ่เราจะอ่านจะเจอหนังสือแบบที่เป็นเนื้อหาถูกไหมครับเนาะก็มีเนื้อหามาว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไรนะครับเนาะนะครับเราจะไม่ค่อยเจอหนังสือที่เอาประสบการณ์ที่ คนเขียนเคยทำหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมาเขียนอธิบายหรือไม่ใช่เขียนอธิบายมาถ่ายทอดนะครับให้เราได้อ่านกันนะครับแน่นอนว่าตอนแรกๆที่เราอ่านนะครับมีคำถามเหมือนกันครับว่าอ่านไปทำไมนะครับเนาะแต่พอได้อ่านไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันก็เหมือนกับเราอ่านนิยายนั่นแหละนะครับเนาะแล้วเราได้คิดตามนะครับได้สะท้อนความคิดต่างๆออกมานะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เอามาเขียนเป็นตัวหนังสือนะแต่เราก็ได้เอามาเล่าแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้แหละนะครับเนาะ ได้เอามาเล่าว่าเอ้ยเราได้ เรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับซึ่งผมจะ ถ้าสังเกตดีๆทุกๆคลิปที่ผ่านมาผมเนี่ยจะเป็นการเล่าทีละ part ทีละ part นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืมนะครับถ้า ให้สรุปทั้งหมดยาวๆนะครับเนาะก็อาจจะทำได้ไม่ครบถ้วนนั่นเอง นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการอ่านหนังสือเนี่ยแม้ว่ามันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้แต่มันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน เรียกว่า มันทำได้แค่จำแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับประมาณแค่ 10% นะจาก read อะไรพวกนี้นะจากทฤษฎีการเรียนรู้นะครับเนาะการ read เนี่ยก็ทำได้แค่ 10% เท่านั้นนะครับเรา read เนี่ยนะครับแล้วเราได้มาสรุปองค์ความรู้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่เพราะว่าลำพังแค่อ่านอย่างเดียวถูกไหมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีความจำสักเท่าไหร่ก็เลยอาจต้องแบ่งเป็น part นั่นเองนะครับ แต่โดยสรุปแล้วนะครับหนังสือทุกเล่มของอาจารย์นะครับก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอ่านนะครับโดยเฉพาะคนอ่านที่เป็นครูนะครับถ้าคนอ่านไม่ใช่ครูเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ เข้าใจนะครับหรือว่า มีมุมมองในหนังสือเล่มนี้เนี่ยไปใน แบบว่าเข้าถึงใช้คำว่าเข้าถึงนะเข้าถึงเนื้อหาที่แท้จริงของ หนังสือแบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเนาะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวผมเองจะได้นำความรู้นะครับหรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่ได้อ่านมาทั้งหลายเนี่ยไปปรับใช้กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่า อาจจะมีโอกาสได้อ่านหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านนะครับของอาจารย์วิชาอีกในหลายเล่มนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ สรุปประมวลความรู้นะครับเนาะในหนังสือชุด How to Inspire Students นะครับการสอนทักษะชีวิตผู้เรียนนะครับเล่มที่ 1 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ